ภายหลังจากที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊ก รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เดินทางไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ เพื่อยื่นฟ้องกูรูด้านกฎหมาย ซึ่งเป็นอดีตตำรวจ ยศพลตำรวจตรี ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา จากกรณีจงใจใส่ความพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ต่อบุคคลที่ 3 ทำให้ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง ทำให้ประชาชนเข้าใจผิด พร้อมเรียกค่าเสียหาย 10 ล้านบาท และฝากเตือนไปถึงกูรู หากท่านรู้กฎหมายไม่จริง ก็ไม่ต้องออกมาพูดให้สังคมสับสน อายุมากแล้วควรจะให้เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาบ้าง ควรจะอยู่ให้เป็นที่เคารพสักการะของคนรุ่นหลัง ล่าสุดวันที่ 29 มิถุนายน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ได้เดินทางมายังสมาคมชาวปากใต้ ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อร่วมประชุมกับสมาชิก สมาคมปากใต้ พร้อมกล่าวว่า ขอบคุณพี่น้องชาวใต้ทุกคน ที่คอยให้กำลังใจตนเองมาตลอด แม้กระทั่งเวลาไปกินข้าวที่ไหน หรือเดินข้ามทางม้าลาย ก็ยังมีประชาชนลดกระจกรถเพื่อให้กำลังใจ จากเดิมที่ตอนใส่เครื่องแบบตำรวจ ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ ยืนยันไม่ได้มีการจัดตั้ง หรือระดมคนมาให้กำลังใจ และไม่ใช่เป็นการกดกัน หรือจ้างมาให้กำลังใจ การให้กำลังใจแต่ละครั้งมาจากประชาชนเอง เนื่องจากคนใต้จะรักใครรักจริง จะช่วยเหลือกันเวลาที่ถูกรังแก สู้จนหัวชนฝา ส่วนเรื่องของคดีความสมาคมไม่เกี่ยวข้อง และในรายการหนึ่ง ซึ่งจัดทำโพลสำรวจ ปรากฏว่าประชาชนอยากให้ตนกลับไปทำงานสูงถึง 78% ปกติแล้วเวลาตำรวจถูกดำเนินคดีอาญา ประชาชนจะไม่เข้าข้าง แต่กับตนน่าจะเป็นตำรวจเพียงคนเดียว ที่ถูกดำเนินคดีอาญาและประชาชนอยากให้กลับไปทำงาน แสดงว่าประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานของตัวเอง ส่วนที่มีข่าวลือว่าจะโดนฟ้องกลับนั้น ตนมองว่าการฟ้องร้องใครก็สามารถฟ้องได้ แต่ต้องให้ศาลเป็นผู้พิจารณา อยู่ที่ว่ามีพยานหลักฐานหรือไม่ แต่ที่ตนฟ้องฟ้องตามพยานหลักฐาน แม้อีกฝ่ายจะอ้างว่าไม่ได้มีการเอ่ยถึงตน ส่วนการฟ้องร้องไม่ได้มีการเกลียดกัน ยังนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกัน ทางด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เปิดเผยถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ฟ้องกูรูด้านกฎหมายที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ในฐานหมิ่นประมาท ซึ่งอาจทำให้คนส่วนใหญ่มั่นใจว่าเป็นตัวเอง โดยผู้การแต้มกล่าวว่า ตอนนี้ตนยังไม่ได้รับหมายศาล ซึ่งไม่รู้ว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ฟ้องใคร และก็ไม่รู้ว่าเป็นตนหรือไม่ แต่หากว่ามีหมายศาลมาถึงตน จะพิจารณาข้อมูลจากหมายศาลดังกล่าว ในการฟ้องกลับฐานหมิ่นประมาท และหากพบว่าข้อมูลที่ปรากฏในหมายศาลเป็นข้อมูลเท็จ จะดำเนินการฟ้องเท็จอีกหนึ่งข้อหา ส่วนตัวเชื่อว่าไม่เคยพาดพิง หรือใส่ความพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้เกิดความเสียหาย ตนพูดในแง่ของกฎหมายเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้ยังไม่สามารถฟ้องกลับได้ เพราะยังไม่มีรายละเอียด
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับ ที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับ น้ำหนัก 360 กรัมบวกๆ ราคา 199 บาทเท่านั้นนะครับ ของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับ เป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับ เป็นหม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับ 360 กรัมบวกๆนะครับ 199 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับ ผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเรา แล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้าน ช่วยอุดหนุนสินค้า จะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับ นี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับ ใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา 3-4 ปีแล้วนะครับ ทีเด็ดของแท้แน่นอนนะครับ มี 2 แบบนะครับ เผ็ดกับไม่เผ็ด ราคา 220 บาท น้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับ มีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับ ที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับ เป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับ สุกแล้วนะครับ พอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะ จะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอะนะแล้วกินได้เลย เราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ใหญ่เกินไปนะ อันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่ มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเน้นๆนะครับ สูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละ 220 บาท มีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่อง freeze มานะใส่ช่อง freeze มานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่อง freeze แหนมยุคนครับ ชุดละ150 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา 1 ชุดเนี่ยจะมีถึง 10 ชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้ม เป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆ เข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชม เห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไป เรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่า คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนู2เม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา 3-4 ปีนะครับตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น FC สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับ150 บาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชนได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาท2บาทเพราะนั้นเนี่ย คือเป็นองค์กรข่าวไง EasyYukhon Easy News เนี่ยมีทีมงานโอ้เป็น10กว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนัก360 กรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะ360 กรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับ199 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ